ข่าวด่วนครับทุกคน ขาแซะกระอักเลือดแน่ๆครับ ล่าสุดทางด้านบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยช่วยกันนับมาลัยนะครับ นับสิบกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าวันนี้นะครับถ้าใครได้มีโอกาสนะครับ นาทีที่พ่อเอกนะครับได้มีการไลฟ์นะครับบอกว่ากำลังนับมาลัยทิพย์นะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหสองสามตะกร้าเนี่ยครับทุกคนไม่พอนะครับ เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วยกันนับด้วยครับทุกคน นี่เลยครับทุกคนขาแซะต้องมาดูครับที่บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นนักร้องมาลัยทิพย์ครับทุกคนวันนี้ก็เลยไลฟ์แบบฟาดฟาดกันไปเลยนะครับว่าอะไรคือมาลัยทิพย์นะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับนะอ่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย on tour เนี่ยทุกครั้งแล้วก็ได้กลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับอุ๋งอิ๋งก็จะได้มีการนับมาลัยแบบนี้เรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ตลอดด้วยแล้วก็ต้องบอกว่านะครับคนที่ชอบน้องเนี่ยในเรื่องคนที่ชอบว่าน้องในเรื่องของมาลัยทิพย์มาลัยต่างๆครับทุกคนวันนี้เนาะยูทูบเบอร์หลายช่องก็ได้นำเสนอเรื่องนี้ก็น่าจะได้เข้าไปดูกันบ้างนะครับทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกว่าอุ้มอิ่มมองว่านะ อ่าดราม่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้รับมาลัยปลอมมาลัยทิพย์เนี่ยมีมาตลอดนะทุกคนอุ้มอิ่มคิดว่าน่าจะเป็น เอฟ ซี ของศิลปินคนใหม่ๆหรือว่า เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่ง คือจริงๆนะคำว่ามาลัยทิพย์เนี่ยยังไม่เคยมีในหัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสเลยนะตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก้าวเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือถ้าคนไม่มีอคติแบบเรานะครับจะเป็นคนที่คิดไม่ได้นะว่ามาลัยทิพย์เนี่ยคืออะไร ต้องเป็นคนที่มีอคติขนาดไหนถึงคิดได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มมองว่า อุ๋งอิ๋งคือของจริงนะครับน้องคือของจริงแล้วก็เราเห็นมาโดยตลอดว่าพ่อเอกโอ้โหทุกคนในขณะที่น้องสร้างบ้านขนาดเกือบห้าล้านเนี่ยนะครับยังจะมีมาลัยทิพย์เดี๋ยวหรอออกรถตู้ได้เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมีความสุขนะครับเลี้ยงบริวารได้อย่างมีความสุขนะครับ ไม่มีคำว่ามาลัยทิพย์แน่นอนสำหรับเด็กผู้หญิงที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับของแท้ก็คือของแท้ครับทุกคนเนาะไม่รู้ว่าจะจะสร้างมาลัยทิพย์มาเพื่ออะไรวันไหนคือต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องเป็นคนที่ได้รับมาลัยทุกคืนนะครับต้องไปดูว่าทุกคืนเนี่ยได้ไม่ซ้ำกันนะบางวันได้มากได้น้อยก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่แล้วน้องก็ภูมิใจทุกๆครั้งที่โพสต์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าได้วันนี้ได้รับน้อยอุ๋งอิ๋งจะไม่โพสต์เลยไม่มีนะครับอุ๋งอิ๋งโพสต์ทุกวันแม้กระทั่งมาลัยเล็กๆที่แบงค์ยี่สิบเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะครับอุ๋งอิ๋งยังยิ้มด้วยความภูมิใจแล้วก็โพสต์ทุกๆครั้งด้วยขอบคุณทุกคนด้วยที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องแล้วก็ทิปด้านหน้าเวทีทุกบาททุกสตางค์อุ๋งอิ๋งขอบคุณหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝากไปถึงคนที่พูดว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับมาลัยทิพย์เนาะไม่มีแน่นอนแล้วก็ให้ไปดูที่ช่องพ่อเอกนะครับเดี๋ยวอิมจะแปะลิงก์ไว้ด้วยก็ได้ครับทุกคนเผื่อนะครับคนที่ไม่รู้จริงๆว่าอุ๋งอิ๋งได้รับมาลัยจริงๆหรือเปล่าหรือว่าคนที่คอยแซะคอยจ้องที่จะ ว่าน้องเนี่ยครับทุกคนเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็เข้าไปดูกันได้เลยบรรยากาศการทำอะไรหรือจริงๆแล้วดูแค่ช่องอิมก็น่าจะรู้แล้วแหละเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นมาให้แบบจุกๆนะครับเนาะสำหรับคนที่ชอบว่าน้องนั่นเองครับทุกคนนะสำหรับน้องครับทุกคนต้องบอกว่าช่วงนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ขาทองมือทองหยิบจับอะไรเนี่ยเดินไปไหนเนี่ยก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานพรีเซนเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาที่น้องไปปรากฏตัวที่ไหนนะครับต้องบอกว่ายังไม่ขึ้นเวทีเลยนะ เอาง่ายๆคืออุ๋งอิ๋งยังไม่ได้เดินขึ้นเวทีเลยนะครับอยู่ข้างล่างเนี่ย น้องได้แบบเกือบจะหมื่นแล้วอะครับทุกคนยังไม่ต้องไปร้องเพลงเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คือโอนมาให้แล้วอะครับทุกคนขอแค่น้องเอ่ยปากนะครับ ของแค่ขอแค่น้องเอ่ยปากหรือว่าปักหมุดมาลัยในช่วงที่น้องกำลังไลฟ์นะครับ แค่นั้นแหละครับทุกคนแฟนคลับพร้อมนะครับด้วยความรักเนาะด้วยความเอ็นดูเหมือนลูกคนหนึ่งและเป็นคนที่มีความสามารถน้องเป็นคนที่มีความสามารถสูงมากๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าเกินวัยดีกว่าเอาแบบนี้แล้วก็ตอนนี้ยิ่งแต่น้องเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคือเริ่มสะสมชั่วโมงบินมาได้เรื่อยๆเนาะอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาได้หนึ่งปีเต็มเนี่ยอุ๋งอิ๋งพัฒนาการขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับ เราจะเห็นบรรยากาศการทำงานของน้องแล้วเนาะในการแบบ ถ่ายพรีเซนเตอร์ ถ่าย เอ็ม วี ต่างๆนะครับหรือว่าขายของต่างๆอุ๋งอิ๋งทำได้หมดนะครับทำไมพรีเซนเตอร์ถึงเลือกน้องเพราะว่าน้องเป็นคนที่ ทุ่มเทกับงานจริงๆตั้งแต่น้องก้าวเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่เคยขาดลามาสายเลยนะครับแม้แต่ครั้งเดียวนอกจากป่วยแค่นั้นบางคนคือจดไว้เลยว่า อุ๋งอิ๋งไม่เคยขาดลามาสาย เลยนะครับเนาะอันนี้คือเป็นเป็นเป็นเรื่องราวที่น่าภูมิใจมากๆแล้วก็อยากให้น้องพักผ่อนเต็มที่แค่นั้นเองครับทุกคนในการทำงานในแต่ละวันนะครับเราจะเห็นได้ว่าน้องเนาะทำงานเต็มที่ทุกคืนแล้วก็แต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนแม่หน่อยควบคุมในเรื่องของการนอนเนาะ น้องจะเป็นคนที่นอนแบบ นอนเต็มที่อยู่นะปกติที่เราเห็นเนาะนอนหลายชั่วโมงนะครับเป็นเป็นการดูแลของแม่หน่อยเป็นการควบคุมอะไรต่างๆในในในอ่าของรถตู้เขาแหละนะครับทุกคนเนาะก็ช่วยกันดูแลน้องแบบอย่างดีนะครับกับซูเปอร์สตาร์น้อยนะต้องบอกแบบนี้ไม่ว่าจะไปปรากฏตัวที่ไหนเนี่ยคนก็แห่เข้ามาให้กำลังใจนะครับดังทั่วประเทศแล้วเชียร์ไม่ผิดคนจริงๆครับสำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วก็แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะทุกคนซึ่งเราก็สู้มาด้วยกันกับน้องเนาะตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเราก็โอ้โหเรียกได้ว่าครบหนึ่งปีเต็มเลยที่รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเนาะ ทานข้าวข้างทางก็ทานข้าวข้างทาง นะครับไม่เคยผันตัวไปไปแบบเลือกทานข้าวหรือว่าช้อปปิ้งบนห้าง นะครับเนาะรักษาความติดดินได้ตลอดจริงๆนะครับ น่ารักมากแล้วก็พี่อุ้มอิมเนี่ยเจอน้องแต่ครั้งแรกก็คือประทับใจแล้วในช่วงที่น้องเนี่ย กำลังจะออกเพลงอ่าเลือกเขาสะอายเนาะกำลังจะไปเข้าห้องอัดนะยังไม่ได้เข้าห้องอัดเลยตอนนั้นไปเจอน้องก็รู้สึกประทับใจเลยแล้วรู้สึกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีของดีมากๆแล้วก็เป็นว่าที่ราชินีหมอลำได้เลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสแชร์ให้โลกรู้ว่าอุ๋งอิงไม่ได้รับมาลัยทิพย์นะครับเนาะและคิดว่าขาแซะทั้งหลายที่ได้ดูคลิปนี้ก็คงจะกระอักเลือดกันไปตามๆกัน คือมีแหละทุกคนมีแหละกับคนที่แบบคือเอาจริงๆในใจน่ะรู้อยู่แหละรู้ว่าน้องได้มาลัยจริงๆแต่ว่าก็คืออยากพูด อยากแซะอยากหาเรื่องมาว่าอยากมาสร้างความเข้าใจผิดให้กับคนอื่นอะไรแบบเนี้ยนะครับทุกคนเนาะปังไม่ปังก็คือปังอ่ะเออปังไม่ปังก็คือปังอ่ะต้องบอกแบบนี้เลยคนรู้จักทั่วประเทศ มีงานพรีเซนเตอร์นะครับมีสิ่งใดๆเข้ามาในชีวิตที่ดีนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี อุ้มชูนะครับก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะรักน้องแล้วก็เอ็นดูน้องแบบนี้ไปตลอดเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นกำลังใจให้น้องเนาะแล้วก็ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวอิมจะเอาบรรยากาศเนาะของทางด้านของพ่อเอกแม่หน่อยที่นับมาลัยวันนี้มาฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมข่าวกระแสด้วยนะครับ